สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปก ไม่จกตานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ พบกับต้นอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวดีค่ะ มีข่าวดีอีกแล้วนะ คือวันนี้ต้นอ้อจะรีวิวนะ รถไฟฟ้านะคะ ขับแบบก๊อปเนี่ย แบบพวงมาลัยเนี่ย 6 ที่นั่ง ที่เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งนะคะ เบาะเนี่ยจะใหญ่กว่าเดิมเนี่ย 15 เซนนะคะ นี่คือรถไฟฟ้ารุ่น M04B Big Plus ค่ะ เป็นการขับแบบพวงมาลัยและนั่งได้ถึง 6 ที่นั่งสำหรับคนไซส์ใหญ่ เป็นแบบไหนมาชมกันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าสั่งตรงมาจากกระบี่นะคะ เป็นรีสอร์ทนะคะ แล้วลูกค้าที่เขาสั่งซื้อเนี่ย บอกว่าต้องไปใช้เนี่ยบรรทุกฝรั่งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต่างชาติเนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของรุ่นนี้ค่ะ นี่คือรถนะคะกอล์ฟไฟฟ้ามินินะคะ รุ่น M04B Big Plus ค่ะ ซึ่งเป็นที่นั่งที่ใหญ่ เบาะใหญ่กว่าเดิม 15 เซน ถ้าเทียบกับรุ่น M04T นะ M04T น่ะจะเป็นไซส์ปกตินะคะ แต่นี่ M04B Big Plus เบาะจะใหญ่กว่าเดิม 15 เซน ซึ่งคนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่ง นั่งสองคนเรียงกันได้นะคะ นี่ค่ะต้นอ้อนั่งให้ดูเนี่ยใหญ่มากๆนะคะ เป็นการขับแบบพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยนะคะ ค่อนข้างเบา มีเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกนะคะ มีเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็เบรกมือตรงนี้นะคะ เบรกมือเนี่ยสามารถเบรกนะคะ ได้อย่างง่ายดายนะคะ เวลาเราจอดบนเนินนะคะค่ะ หน้าจอนะคะแสดงผลนะคะเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เกียร์เดินหน้าถอยหลังมีครบนะคะ ตัว R เนี่ยคือถอยหลังจะมีเสียงติ๊ดๆนะคะ ส่วนตัว D นะคะจะเป็นการเดินหน้านะ ความเร็วเนี่ยปรับระดับได้3ระดับ ความเร็วปรับระดับได้ 3 ระดับ ระดับที่ 1 นะคะ ความเร็ว 20 ระดับที่ 2 ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระดับที่ 3 เนี่ย ความเร็วสูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเราขับรถเก่งรถคล่องแล้วนะ เราปรับความเร็วที่ระดับ 3 นะคะ แล้วก็ไปเหยียบนะคะ control ความเร็วที่เท้าได้เลยนะคะ หากใครขับรถยนต์เกียร์ออโต้เป็นคันนี้ขับได้สบายมากนะคะ ที่สำคัญนะ พวงมาลัยเนี่ย อย่างที่บอกพอมันเบาเนี่ยนะคะ มันขับง่ายนะคะ มีไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็อันนี้ใบปัดน้ำฝนนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเนี่ย วิทยุ MP3 USB Bluetooth เชื่อมกับมือถือฟังเพลงได้เลยนะ MP3 อยู่ตรงนี้นะเสียบฟังเพลงได้วิทยุ MP3 นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะลำโพงซ้ายขวานะ ลำโพงซ้ายขวาเนี่ยทำให้เสียงดังนะคะฟังชัดนะคะไพเราะเพราะพริ้งเลยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะตรงนี้นะรุ่นนี้จะมีนะคะ เป็นสัญญาณไฟฉุกเฉินค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉินเนี่ยสามารถใช้นะคะกรณีว่าเราจอด ข้างทางถูกไหมคะหรือว่าฉุกเฉินนะคะเป็นสัญญาณต่างๆนะคะกรณีว่าไม่ใช้นะเราดึงสลักตรงนี้นะปึ๊กขึ้นมานะคะ ไฟนะคะนี่คือสลักนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะคะ ก็สามารถตบไฟเลี้ยวนะคะนี่ค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะตรงนี้นะแล้วก็ เปิดไฟนะคะ นี่ค่ะนะ ค่อนข้างง่ายนะคะเป็นการตบที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ส่วนกระจกนะคะกระจก ซ้ายขวานะคะมองด้านข้างเนี่ยสามารถปรับแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยค่ะจะแนวตั้งหรือแนวนอนจะเอียงซ้ายเอียงขวาจะขึ้นจะหุบได้หมดเลยนะคะ กระจกตรงนี้ค่ะเป็นกระจก เกรดนิรภัยเกรด temper นะคะกระจกหน้านะคะ ข้อดีระยะยาวไม่ขุ่นไม่มัวเพราะเป็นกระจกแท้นั่นเองค่ะ ทีนี้ ตรงนี้ค่ะ เป็นที่วางขวดน้ำหรือว่าแก้วกาแฟนะคะสามารถที่จะใช้วางแก้วกาแฟวางขวดน้ำได้เลยนะ ใครที่อยากได้รถนะคะให้คุณพ่อคุณแม่หรือใช้ในกิจการส่วนตัวใช้ในโรงงานใช้ในโรงพยาบาลโรงเรียนในวัดเนี่ยนะคะรุ่นนี้ตอบโจทย์แล้วก็รองรับคนไซส์ใหญ่นะคะนี่ค่ะ ตอนน้องนั่งให้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าที่นั่งค่อนข้างใหญ่ นะคะที่นั่งค่อนข้างใหญ่แต่บางทีเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันใหญ่ยังไง ถ้าเทียบกับ M01T อ่ะ นะคะ M01T มันจะนั่ง2ที่นั่งได้แต่จะเป็นที่นั่งที่คนไซส์ปกติ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น M04B Big Plus คันนี้คือรุ่น M04B Big Plus นะคะ เบาะจะใหญ่ 15 เซนอันนี้คือเบาะปกติ นะคะเบาะปกติของ M04T พอมาเทียบกับรุ่นนี้ รุ่น M04B Big Plus เห็นไหม ว่าเบาะมันใหญ่ขึ้น 15 เซนนะคะ นั่งได้อย่างสบายนี่ต้นอ้อจะนั่งให้ดูนะคะทุกทีต้นอ้อจะแบบนี้ถูกไหมคะ แต่พอเป็นรุ่น M04B Big Plus ที่นั่งใหญ่ขึ้น 15 เซนดังนั้นนั่งสบาย มากๆนะคะมาแถว 2 ก็เช่นเดียวกัน เทียบเบาะให้เห็นชัดๆนะคะ เห็นไหม ใหญ่ขึ้น 15 เซนนะคะ ให้เห็นเลยว่าการนั่งมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็นั่งได้อย่างสบายเนี่ย เดิมก็ต้องนั่งเนี่ยสองที่นั่งพอดี นะคะ แต่พอ เราเปลี่ยนเบาะขออนุญาต แต่พอเราเปลี่ยนเบาะนะ ปุ๊บใช่ไหม เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนไซส์เบาะนะคะ กลายเป็นนั่งได้อย่างสบาย เห็นไหมคะ ว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็นั่งได้อย่างสบายด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนท้ายในเมื่อเรารีวิวทุกแถวแล้วนะคะ แถว 3 ก็ด้วยเช่นเดียวกันนะ นี่นะคะ กลัวคนจะไม่เข้าใจว่าแล้วตอนนั้น M01T อ่ะมันนั่งสองที่สองคนได้ด้วยใช่สองคนได้ก็คือแบบนี้ไง เนี่ย สองคนได้ใช่ไหม มันคือสองคนได้พอดี แต่พอเป็น M04B Big Plus มันใหญ่ขึ้น 15 เซน ก็จะนั่งให้ดูใหม่นะคะ นั่งให้ดูใหม่ นี่ โอ้โห รีสอร์ท บ้านคนไซส์ใหญ่ตัวใหญ่ๆ100 โลเงี้ย อยากจะนั่งสองคนเรียงเงี้ย ตรงเนี้ยหมดห่วง ไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคนไซส์ปกติก็คือจะเป็นรุ่นปกติไปนะคะ แล้วนี่ค่ะที่วางเท้านะคะ สามารถ เหมือนเดิม ยืดหดที่วางเท้าได้นะ ช่วงล่างเป็นระบบดิสเบรกนะคะ ช่วงล่างเป็นระบบดิสเบรกนะคะ มีผ้าเบรก มีจานเบรก มีน้ำมันเฟืองท้าย มีน้ำมันเบรกนะคะ นี่คือข้อดีของรถระบบดิสเบรกคือระยะยาวเบรกแน่นหนึบนะคะ เบรกอยู่เบรกทนนั่นเองนะคะ แถว 3นั่งได้ไม่พอนะ นี่ค่ะ เปิดออกมานะ สามารถที่จะใส่ของได้ค่ะ ใส่ของได้สารพัดแล้วการเปิดโดยกุญแจใช่ไหมมันก็จะสามารถใส่ของมีค่า หรือว่า เราไม่ต้องกลัวของเราหายใช่ไหมการ ชาร์จก็ชาร์จไฟบ้านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็น ตัว charger นะคะสำหรับชาร์จไฟบ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวส่วนท้ายนะ อันนี้จะเป็นส่วนหัวนะคะ ใช้เสียบไฟบ้านได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะ ที่ชาร์จนะ จะมีแถบบอกเปอร์เซ็นต์นะคะ ขึ้นมานะคะ ทำให้ดูง่ายนะคะในการชาร์จนะคะ จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าแบตมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ดูง่ายสังเกตง่ายนั่นเองนะ แล้วที่สำคัญนะ การที่เราชาร์จแบตเตอรี่อะค่ะ ไม่ควรชาร์จเกินครั้งละ 6 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยเราจะมานั่งรับเวลามันก็ใช่เรื่องอยู่ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะใช้ตัวตั้งเวลาค่ะ เราแถมไปให้นะคะ ใช้เสียบคู่กันค่ะ แล้วก็ตั้งเวลานะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราอะค่ะ ชาร์จแล้วยังไม่เต็มให้พักรถก่อนนะคะ ให้พักรถก่อนนะคะทีนี้เนี่ย ในเมื่อมันใส่ของได้นะคะ จุดสำคัญเลยคือ 2 in 1 ปรับเป็นกระบะได้บรรทุกของได้นะคะ นี่คือสลักค่ะ สลักตรงนี้นะคะ เอาไว้ดึงนะคะ เพื่อจะงัดเบาะนะคะ งัดเบาะแถว2เนี่ย แล้วปรับเป็นกระบะได้ค่ะ นี่ขออนุญาตเอาเบาะหลบก่อนนะ นี่เลย นั่งได้ไม่พอ คนไซส์ใหญ่นั่งได้ไม่พอนะ ปรับเป็นกระบะได้นะคะ บรรทุกของได้ใส่น้องหมาน้องแมวได้ ใครมีสวนมีไร่ ใส่พืชผลการเกษตรไปตลาด ใช้ในโรงงานวัด หรือว่าใช้ในพื้นที่ส่วนต่างๆ หรือว่าซื้อใช้ในบ้านของเราเอง อันนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วที่สำคัญนะ เวลาใช้เสร็จ นะคะ เราก็ปิด นะคะ ซึ่งการปิดแบบนี้มันคือการล็อกสองชั้นไม่สามารถเปิดกระบะจากข้างนอก ต้องเปิดจากท้ายนี้เท่านั้นนะคะ ต้องเปิดจากท้ายนี้เท่านั้นนะคะ นี่คือจุดเด่นเลยนะคะ การขับนะคะ เป็นการขับแบบพวงมาลัย ซึ่งพวงมาลัยเบามากๆ แล้วคันนี้เนี่ยนะคะ ขับได้อะ30 ถึง 40 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ชาร์จไปบ้านนะคะ รับน้ำหนักได้ 300 ถึง 400 กิโลค่ะ แล้วที่สำคัญนะ ย้ำตัวแดงๆ หนาๆ เลยนะ ว่าคนไซส์ใหญ่นั่งสองคนเรียงกันได้ เห็นไหมบรรทุกเป็นกระบะได้ แล้วนำมาส่วนข้างหน้านะคะ ข้างหน้าเนี่ย เป็นตะกร้าใส่ของได้ด้วย เห็นไหมคะ ตะกร้าใส่ของใส่น้องหมาน้องแมวสารพัดประโยชน์จริง ๆ หรือ อย่างที่บอกใส่น้องหมาน้องแมวเขาจะปรับเป็น ตะกร้าใส่น้องไงนะคะ ก็เป็นน้องตัวเล็กๆนะคะ หรือว่าใส่ของไปตลาดเนี้ย จับจ่ายใช้สอยใส่ของเล็กน้อย อันนี้สามารถทำได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์จริง ๆ นะ สารพัดประโยชน์จริง ๆนะคะ ส่วนยางนะคะจะเป็นยางแบบเติมลมนะคะ ไม่มียางในสามารถเอาไปปะไป maintenance ได้เหมือนยางรถยนต์เลยนะคะ ตรงนี้ก็สะดวกสบายนะคะ มากๆเลยนะคะ อ่ะ คันนี้มอเตอร์ 800 วัตต์ขึ้นเนินได้สบายนะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าการขึ้นเนินนะคะ ให้มีประสิทธิภาพนะคะ ควรจะรับน้ำหนักไม่เกิน รถที่กำหนดนะคะ คันนี้คือรับน้ำหนักไม่เกิน 300ถึง400 กิโลนะ ไหนๆนะคะ รีวิวภาพรวมของตัวรถแล้วนะ เดี๋ยวต้นอ้อเนี่ย จะให้ดูแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ของรถคันนี้จะเป็นขนาด 60 โวลต์ 25 แอมป์นะคะ มีทั้งหมด 5 ก้อนนะคะ 1 2 3 4 5 แต่คันนี้ลูกค้าเขาอัปเกรดแบตเตอรี่ ลูกค้าเขาอัปเกรดแบตเตอรี่เนี่ย เป็น 60 โวลต์ 32 แอมป์นะคะ ซึ่งจะขับได้ไกลกว่าเดิมก็คือ 50 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ตัว standard ที่ติดรถนะคะจะเป็น 60 โวลต์ 25 แอมป์นะคะ แล้วก็ตรงนี้รถทุกคันนะ เราจะมีตัวเบรกเกอร์สำหรับปิดแบตเตอรี่ค่ะ เบรกเกอร์มีประโยชน์ยังไง เบรกเกอร์เนี่ยจะช่วยในการป้องกันการลัดวงจรของตัว แบตเตอรี่นะคะ เวลาเราชาร์จนะคะ หรือว่าโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถช่วยได้ แล้วที่สำคัญเวลาเราจอดรถทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานนะคะ ไม่ได้ขับเงี้ย เราก็สามารถปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่เพื่อนะคะ ป้องกันการคลายประจุนะคะของตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาในส่วนของการขับนะคะ ในเมื่อมันเป็นรถที่ไซส์ใหญ่ เหมาะกับคนตัวใหญ่ นั่งสองคนเรียงกันได้เนี่ยนะคะ ยังไม่พอนะ พอมันเป็นการขับแบบพวงมาลัยอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะขับง่าย เพราะมันเป็นการขับแบบพวงมาลัยที่เบามากๆนะคะ แล้วนี่คือแตร นะคะ แตรนะคะ การขับนะคะ จะมีกุญแจ เราจะแถมไปให้อย่างละ2ดอก กุญแจตัวนี้นะคะ จะเป็นกุญแจสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทค่ะ รีโมทใช้สตาร์ทได้ด้วย แล้วก็เป็นสัญญาณการขโมยได้ด้วย เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนดอกเล็กคือเปิดท้ายนั่นเองสำหรับเปิดท้ายแล้วก็เปิดกระบะนะคะ จะแถมชุดนี้ไปให้2ชุดนะคะ การขับ ที่ ค่อนข้างที่จะง่ายที่สุดคือการเสียบใช้กุญแจเสียบนะ เสียบเสร็จปุ๊บเปิดหน้าจอติดนั่นคือรถ พร้อมจะขับไปได้เลยนะคะ อันนี้คือคันเร่งนะคะ นี่คือเบรก นี่คือเบรกมือกรณีว่าจอดบนเนินนะคะ ทีนี้ ต้นอ้อจะเริ่มขับ ต้นอ้อจะเริ่มขับนะ โดยเริ่มจากระดับ1ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระดับ 2 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระดับ 3 ความเร็วสูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เริ่มการขับตอนนี้เลยค่ะ ต้นอ้อจะเริ่มจากระดับ1นะคะ มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะ ระดับ 1 ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับค่อนข้างง่ายนะคะพวงมาลัยค่อนข้างเบานะคะ นี่ค่ะ จืด ระหว่างขับ นะคะ ต้นอ้อก็จะเปลี่ยนระดับความเร็วนะคะเป็นระดับ 2 ค่ะ ความเร็วระดับ 2 ก็คือความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนระดับ 3 ความเร็วสูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเราสามารถที่จะผ่อนหนักผ่อนเบานะคะความเร็วได้ที่เท้าได้เลยนะนี่ค่ะ สังเกตว่าตอนเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนความเร็วรถไม่กระชากเลยนะคะ รถไม่กระชากเลยนะแล้วต้นอ้อสามารถที่จะขับได้อย่างข้างเดียวอ่ะ พวงมาลัยมันเบาไงแล้วถ้าเรือต้นอ้อเบรกกระทันหันได้ไง เบรกกระทันหันได้อย่างดีค่ะนะคะ ถอยหลังนะคะ ถอยหลังก็สามารถถอยได้ เวลาเราขับถอยหลังอ่ะปื๊ดตั้งลำก่อน เวลาถอยหลังหรือเดินหน้านะคะ ก็สามารถปรับความเร็วได้เลยนะคะปึ๊บ จอดเจ๊ ถอยหลังอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะว่ามันขับค่อนข้างง่ายนะคะขับค่อนข้างง่าย หลังจากขับเสร็จแล้วนะคะ ดับ หน้าจอหรือดับเครื่องทุกครั้งค่ะ เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่นะคะถ้าเกิดว่าเรา เปิดหน้าจอติดตลอดเวลานั่นคือเราสตาร์ทรถตลอดเวลานั่นเองนะคะ นี่คือรถไฟฟ้านะคะ6ที่นั่งเป็นการขับแบบพวงมาลัยนะคะรุ่น M-04B Big Plus 89,900 บาทนะคะเหมาะกับคนไซส์ใหญ่บิ๊กนะคะ เหมาะกับคนไซส์ใหญ่บิ๊ก นั่ง2คนเรียงกันได้ค่ะแล้วคันที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือสี ส้มประกายมุกค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือสีส้มประกายมุกแล้วก็มีให้เลือกทั้งหมดนะคะ9สีนะคะสามารถติดต่อนะคะได้ตาม QR code แล้วก็เบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะการสั่งซื้อนะคะ มีชำระปลายทางค่ะ แต่ก็จะมีมัดจำการผลิตนะคะอยู่ที่ 5,000 บาทเพราะรถทุกคันผลิตใหม่ตามออเดอร์ลูกค้านะคะอะไหล่มีทุกชิ้น ทีมช่าง service บริการถึงหน้าบ้านทั่วประเทศอะไหล่ มีครบทุกชิ้นใหม่ต้องรอนะคะหากใครสนใจสามารถทักมาได้เลยแล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้มีมิจฉาชีพนะคะ ระบาดมากๆแอบอ้างเป็น clpcar นะคะ แล้วราคาถูกเกินจริง สุดท้ายไม่ได้ลดนะคะ ก็อันนี้ต้องระวังนะคะ ของแท้นะคะ ต้อง Line นะคะ QR code นี้เท่านั้น แล้วก็ Line นะคะ ID Line Line Official Line นะคะ Line นะคะแอด มีแอดด้วยนะคะ @clpcar ค่ะ @clpcar นะคะ หรือว่าโทรมานะคะที่ 2 เบอร์ที่ขึ้นตรงนี้นะคะ 081-354-2110 087-513-4559 ค่ะ ของแท้ต้อง ติดต่อตามนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย